ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในช่องสมตุ๋ย Channel อีกแล้วนะครับ ก็คือ ก็อันนี้ผมมาถ่ายในห้องน้ำนะตรงอื่นมันไม่ได้ คือตรงอื่นเขาใช้พื้นที่กันหมดแล้ว ก็เดี๋ยวเสียงมันจะเข้า ผมพูดเบาๆหน่อย ก็วันเนี้ยผมเครียดมากเลยแบบ แบบเครียดจริงๆเรื่องการเรียนอะไรพวกเนี้ย เล่นเกมก็แพ้เรียนก็ไม่ไอ้นี่คือแบบ อยากจะมาแบบอัดคลิประบายอารมณ์อะคือแบบ มันเครียดจริงๆคือแบบ แบบมันทนไม่ไหวแล้วอะแบบ ต้องออกมาระบายอะคือแบบ มันไม่ได้อะไม่ไหวแล้วจริงๆอะ เออก็ก็นะ เออคือก็แบบ นะระบายอารมณ์นะ คือผมไม่ไหวแล้วจริงๆมันแบบเก็บมานานแล้วอะแบบมันไม่ได้อะ ก็มาเดี๋ยวผมระบายนะ ก็อย่างแรกนะก็หยิบสีขึ้นมาก่อนนะ นี่สีอะไร สีเขียวนะฮะ ระบายอารมณ์ เป็นไง เป็นไง อ่ะสีเขียวไม่พอ สีอะไรนะ สีน้ำเงินนะ อ่ะระบายอารมณ์เนี่ย โอ้รู้สึกหายเครียดขึ้นมาเลย ได้ระบายอารมณ์ โอเคครับครับ ไม่มีอะไรหรอกคลิปนี้